หลายคนนะคะบอกว่าคุณหมอครับ มีแนวทางในการ test ตัวเองไหมคะว่าตัวเองจะเป็นสมองเสื่อมเป็นพาร์กินสันหรือเป็นความจำเสื่อมหรือว่าเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าไม่อยากเข้าอุโมงค์ไม่อยากไปพบแพทย์มีแนวทางในการ ตรวจวินิจฉัยโรคเบื้องต้นได้ไหมมีค่ะง่ายนิดเดียวในการ test ด้วยตนเองค่ะง่ายอย่างไร ข้อที่หนึ่ง เรา หลับตา และเรายกมือขึ้นแค่นี้ค่ะ หลับตายกมือขึ้น แล้วก็นับ1 2หลับตาอยู่นะคะ3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเราลืมตาขึ้นถ้ามือเราเสมอกันอย่างนี้ปกติค่ะแต่ถ้าเรามือเราเอียงมาข้างหนึ่งอย่างเงี้ยลืมตาปุ๊บอ้าวเราคิดว่ามันตรงแต่มันเอียงอย่างนี้เริ่มผิดปกติแล้วท่าที่หนึ่งนะคะท่าที่สองง่ายๆค่ะทำรถไฟ สวนกันค่ะนิ้วสองนิ้วนี้คือรถไฟค่ะสวนกันจืบตุ๊บแม่อ้าวอย่างนี้ถือว่าพอใช้ได้แต่ถ้าชึบอ้าวสวนกันอย่างนี้ถือว่าผิดปกติแต่ถ้าสวนกันปั๊บ อ้าวตรงกันอย่างนี้ถือว่าระบบสมองระบบประสาทดีอีกท่าหนึ่ง advance อีกนิดนึงหรือว่ายากอีกนิดนึงยกนิ้วขึ้นค่ะ ยกมือขึ้นอีกข้างหนึ่งค่ะสองนิ้วนะคะแตะจมูกชึบ เอามือหันไปที่อื่นนะคะจมูกชึบชนดูดิชนนิ้วตัวเองได้ไหมห้ามมองนะชนเธอได้ไหมชึบ ชึบ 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 ชึบเห็นไหมคะถ้าชนได้ปกติค่ะ เพราะฉะนั้น test ง่ายๆด้วย3ท่า สบายๆค่ะและเราสามารถ วินิจฉัย
ใครก็ตามที่ไม่อยากเป็นอัลไซเมอร์ไม่อยากเป็นพาร์กินสันไม่อยากเป็นสมองเสื่อมหรือว่าเครียดตลอดเวลา
และรู้ได้
มีสมุนไพรที่คลายความตึงเครียดลดวิตกกังวลและทำให้ร่างกายเราหรือสมองเราเบิกบานได้ด้วยสมุนไพร4ชนิด 1 กลุ่มตระกูลใบหม่อน 2 เถาวัลย์เปรียง 3 อะไรรู้ป่ะปัญจขันธ์ค่ะ 4 กลุ่มตระกูลที่ทำให้คลายวิตกกังวลและก็ความจำดีและมีพลังนั่นก็คือกระชายดำค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่อยากจะดูแลสมองดูแลประสาทหรืออวัยวะภายในส่วนบนทั้งหมดนี่ อย่าลืม กระชายดำ และใบหม่อนปัญจขันธ์เถาวัลย์เปรียงและกลุ่มตระกูลสมอทั้งหลายสมอพิเภกมะขามป้อมอันนี้จะช่วยทำให้ร่างกายหรือสมองเราเปิดโล่งคุณยังไม่เคยรู้สึกโล่งแบบนี้มาก่อนลองดูนะคะหาสมุนไพรดีๆมาลองดูและบางคนบอกถ้ามันรู้สึกชาๆมึนๆทำยังไง ดื่มตัวนี้ยังไม่พออาจจะเสริมด้วย วิตามิน ที่จำเป็นต่อร่างกาย แต่ร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้ ต้องมาจากอาหารเท่านั้น อาหารดีเรารู้อยู่ไม่ต้องบอก แต่วิตามินดีต้องบอกนิดนึงค่ะ 1 B1 B6 B12 ดีไบโอติน โฟลิก และกลุ่มตระกูลซิงค์ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะมีสมองที่แจ่มใสเบิกบาน มีความสุข ละหรือว่าชะลอการเกิดอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน สมองเสื่อมสมองฝ่อลองดูค่ะ ทั้งสมุนไพรดีๆ และวิตามินดีๆ นะคะ ปลอดภัย ไร้โรค โชคดี มีความสุขค่ะ